ครับผมศิลาวิทย์ มณีนันทนโชตินะครับ มาในนามของสภาอุตสาหกรรม ผมเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรม จริงๆผมไม่ใช่คนจังหวัดนี้ ผมเป็นคนชลบุรีแล้วก็อยู่กับแฟนอยู่ที่กบินทร์ สิ่งที่ผมพูดตัวเนี้ยเพราะว่ากบินทร์ในส่วนที่ผมเคยอยู่เนี่ยไม่เคยน้ำท่วมเลย แต่พอเมื่อล่าสุดนี่ท่วมจนตั้งอาศัยรถคนอื่นไป เข้าไปบ้านประมาณห้ากิโล รถต้องทิ้งไว้ข้างนอกไม่รู้หายไปไหน แต่สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดก่อนอื่นว่าจริงๆแล้วอของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นของภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นของชาวบ้านแล้วแต่ การทำแผนเนี่ยผมก็เห็นด้วย แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ผมถามว่าใน ที่มาเนี่ยกี่ท่านที่อ่านหนังสือคล่อง กี่ท่านที่ทราบความหมายของว่าไอ้แผนที่ผ่านเนี่ย ผ่านส่วนไหนของบ้านท่านบ้าง ผมอยากจะให้ถ้าทำมาเป็นเนี่ยให้เป็นทำเป็นแผน และทำเป็นรูปร่างหน้าตาว่าน้ำมันจะผ่านบ้านใครบ้าง เส้นทางใครบ้าง จุดไหนบ้างที่มีผลกระทบกับเขาจริงๆ เราเอามาคุยกันตรงนั้น นะมันต้องผ่านมาโอเคมาจากชัยนาทมาจากที่ไหนผ่านมาผ่านถึงจุดไหนบ้าง ทำเป็นแผนที่เส้นทางมาแล้วก็มาทำเป็นแผนที่ให้เขาทราบว่าโอเคนะครับเขตองครักษ์หมู่ห้านะน้ำจะผ่านมาตรงนี้นะครับผ่านในตำบลในเขตบริเวณนี้นะครับมีเนื้อที่เท่าไหร่ที่จะมีผลกระทบบ้าง เมื่อมีผลกระทบแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขเขายังไงก็บอกเขาด้วย ถ้ามีเขียนมาแบบนี้ผมนั่งอ่านแล้วเนี่ยผมก็ขอโทษนะไม่ไม่ใช่คนเก่ง ผมก็จบบัญชี วิทยาลัยหอการค้าจบนิติรามคำแหง นะครับแล้วก็จบบริหาร ที่ราชภัฏและจบวิชาชีพครู ที่สวนดุสิตด้วย ตามเมียทั้งหมด เมียเรียนผมเรียนด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีแผนเนี่ยนะครับ ชาวบ้านมองจากตัวภาพเนี่ยโอเคเขารู้ แต่ถ้าให้มาอ่านเนี่ยผ่านเส้นนู้นเส้นนี้จากชัยนาทมา มาถึงนครนายกมาผ่านองครักษ์ตรงไหนครับเขตไหนของนครนายก ทำภาพมาอย่างน้อยคนที่อ่านหนังสือไม่ออกมองภาพเอ้ยนี่ผ่านบ้านกูนี่หว่ากูเดือดร้อนเว้ย ถูกไหมครับ นะครับ ผลกระทบมีอะไรบ้างและท่านจะช่วยเหลืออะไรเขาบ้างแล้ววางแนวทางป้องกันไว้อย่างไรบอกเขาให้เรียบร้อย
ปลากระป๋องสองกระป๋อง
นะครับ ข้อที่สองน้ำเนี่ยที่มาเนี่ยทำไมถึงต้องมาเอ่อมาเป็นธรรมชาติ วิจารณ์ที่นี่มีแผนที่นี่เพราะอะไรทำไมน้ำถึงต้องมาที่นี่ ผมแปลกใจอย่างมันนิสัยของธรรมชาติก็คือน้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำถ้าขุดคลองนี้ลึกเท่าไหร่น้ำล้นจากที่นู่นก็มาค้างอยู่ที่นี่ แล้วน้ำมาใหม่อีกทีน้ำจะลดจากไหนครับถ้าไม่วางแผนและ ทางให้มันถูกต้อง ถ้าเราจะแก้ไขที่นี่นะครับผมถามหน่อยว่าแต่ละจังหวัดขอโทษนะครับผมอาจจะรบกวนส่วนราชการบางคนในส่วนของผังเมืองนะครับในเรื่องของการทำถนนหนทางปลูกสร้างบ้าน ผมขอถามท่านจริงๆนะครับรวมทั้งขอโทษนะอบต นายกอบตแล้วก็ ที่ควบคุมก่อสร้าง ท่านมองไหมว่าท่านทำถนนน่ะ กี่ร้อยเมตรท่านมีท่อระบายน้ำหรือเปล่า โถมเต็มหมด ท่อระบายน้ำไม่มีและบ้านใครก็สังเกตด้วยนะครับบ้านคุณน้ำท่วมบ้านอีกบ้านน้ำไม่ท่วมเพราะเขาทำที่สูง พอถึงเวลาทุนทำถนนก็สูงขึ้นมาอีก แล้วน้ำมาปั๊บขังในพื้นที่ต่ำ แล้วจะระบายไปไหนนะครับมันไม่มีท่อระบาย ท่านกำหนดสิครับว่าท่อแอถนนเส้นนี้ร้อยเมตรต้องมีท่อระบายน้ำเท่าไหร่ณตอนนี้ท่านปิดท่อระบายน้ำขังทางเดินทั้งหมดเลย ให้ ผู้ว่าหรือ นายกคนใหม่ของประเทศไทยถ้าไม่แก้ไขจุดนี้น้ำก็ขังครับ มันไม่มีทางระบาย ท่านสังเกตไหมครับว่าอีกฝั่งหนึ่งน้ำแห้งอีกฝั่งน้ำไม่แห้ง นะครับข้อสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะให้มอง แล้วก็อยากให้เรามาช่วยกันมากกว่าที่จะมามองว่าไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งนี้คือสิ่งที่ดี มันมีดีและไม่ดีปนกันนะครับแต่ว่าเราจะทำยังไงให้คนรุ่นหลังเราเนี่ยหลังจากเราที่มันมาคุยกันมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่เกิดแบบเราขึ้นมา ใช่ลูกคุณมาเนี่ยจะต้องมา ทำแผนไอ้เพศนี้อีกไหมทำไมเราไม่วางสักทีแรก เผาเลยเผาก็เผาทั้งประเทศนะครับเพราะว่าทั้งประเทศเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ว่าจริงๆผมไม่อยู่ฝ่ายไหนทั้งนั้นนะเพราะว่าผมก็เป็นอยู่ฝ่ายของอุตสาหกรรมพ้น ส่งผลกระทบเหมือนกันทำไมเพราะพนักงานของผมนะครับลูกน้องมาออกมาทำงานไม่ได้ รายได้ปัญหาผมก็เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นโกเพชรผมก็ไปบริจาคน้ำที่ในองครักษ์ของของสิบเนาะ อีกฝั่งแห้งอีกฝั่ง ไม่แห้งเนี่ยมองดูจากภาพเพราะอีกฝั่งทำเทพื้นที่จะสูงอีกฝั่งหนึ่งพื้นที่ต่ำน้ำก็ไม่ไหลกลับไปอีกฝั่งพอน้ำลงมาก็เสมอขอบถนนอีกฝั่งก็น้ำท่วมเน่ามันก็แก้กันไม่จบนะครับมันเริ่มตั้งแต่จังหวัดนั้น ท่านให้เขาก่อสร้างต้องกำหนดเขาด้วยว่าต้องมีท่อระบายน้ำผ่านทุกที่ไม่มีไม่ให้ปลูกสร้างบางทีถนนออกมาเนี่ยสังเกตบ้านท่านสร้างชนถนนเลยแล้วถมปิดเสมอเลย ทำไมไม่มีกฎหมายตัวนี้กำหนด ขอบคุณครับ